โครงการอ่างเก็บน้ำแม่แคมอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดแพร่ พระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เอ่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรโครงการอ่างเก็บน้ำ ห้วยเปาะตามพระราชดำริและทรงเยี่ยมราษฎรณบริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยเปาะ ในท้องที่บ้านลูตำบลห้วยไม้ อำเภอสองจังหวัดแพร่และมีพระราชดำริเกี่ยวกับงานชลประทานว่า ควรมีพิจารณาวางโครงการและ ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำตามลำน้ำสาขาต่างๆของแม่น้ำยม เพื่อจัดหาน้ำให้ราษฎรหมู่บ้านต่างๆในเขตอำเภอสอง และอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ สามารถมีน้ำทำการเพาะปลูกได้ทั้งฤดูฝนและฤดูแล้ง และมีน้ำใช้เพื่อการอุปโภคตลอดปีด้วย ตามที่ราษฎรหมู่บ้านต่างๆได้ทูลเกล้าถวายฎีกา ขอพระราชทานโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเพื่อพิจารณาดำเนินการโดยเร่งด่วน ตามความเหมาะสมต่อไป ไม่เพียงดื่มและใช้แต่มีไว้เพิ่มคุณภาพชีวิตแม้ว่าในภาคเหนือของไทยจะมีความอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติอยู่มาก แต่ปัญหาภัยแล้งกลับเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทุกปี จากคำร้องเรียนของประชาชนจำนวนห้าหมู่บ้านในตำบล สวนเขื่อนอำเภอเมืองแพร่จังหวัดแพร่ ซึ่งมีประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค และประกอบอาชีพในฤดูแล้งติดต่อกันเป็นเวลา หลายปีจึงได้เรียกร้องให้สภาตำบลสวนเขื่อน เสนอโครงการสร้างอ่างเก็บน้ำเพิ่มเติม และอ่างเก็บน้ำห้วยแม่แคมก็เป็นอีกหนึ่งโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่พระราชทานเพื่อบรรเทาทุกข์ให้กับราษฎรเพิ่มประโยชน์ใช้สอยในช่วงแรก มีการ คาดการไว้ว่าอ่างเก็บน้ำห้วยแม่แคมจะเป็นเพียงงานชลประทานขนาดเล็ก ที่ช่วยแก้ปัญหาภาระแห้งแล้ง และตอบสนองความต้องการน้ำขั้นพื้นฐานคืออุปโภคบริโภคและทำการเกษตรขนาดย่อมให้กับชาวบ้าน แต่หลังจากการศึกษาภูมิประเทศและสภาพ ทางอุทกวิทยา ซึ่งเป็นการศึกษาทรัพยากรน้ำรวมทั้งการเคลื่อนที่และการดูแลน้ำอย่างยั่งยืนแล้ว พบว่าสามารถสร้างทำนบกั้นน้ำ เพื่อ เอ่อปิดลำห้วยและเก็บกักน้ำได้ แต่อ่างเก็บน้ำแม่แคมจะมีขนาดและค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างสูงเกินงานชลประทานขนาดเล็กจึงขยายไปเป็นโครงการขนาดกลางซึ่งเก็บน้ำได้มากกว่า สิ่งดีๆที่มาพร้อมสายน้ำ การสร้างอ่างเก็บน้ำแม่แคมนอกจากจะทำให้ชาวบ้านมีน้ำอุปโภคบริโภคตลอดทั้งปีแล้ว ยังสามารถแจกจ่ายสำหรับทำการเกษตรได้ในพื้นที่มากกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ไร่ซึ่งยัง ช่วยป้องกันปัญหาอุทกภัยในเขตตัวเมือง เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำ นอกจากนี้ยังเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวจังหวัดแพร่อีกด้วย ขอบคุณครับ